นะครับ องค์ประกอบของการโค้ชนะครับก็คือตัวโค้ชพัฒนา staff บนความต้องการนะครับ อาจารย์ใช้รูปมาสโลเป็นโมเดลที่แทน โค้ชพัฒนา staff บนความต้องการของเขานี่คือหัวใจสำคัญ และระหว่างพัฒนาเขาจะมีปัญหาอุปสรรคของตัวเขา เช่น ความกลัว comfort zone คือพื้นที่ที่เขาคุ้นเคย หรือเป้าหมายเขาไม่ได้ชัดเจน ทำให้เขามีปัญหาอุปสรรค แต่เขาไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคจริงๆ เขาแค่มีสภาวะเหล่านี้ หน้าที่โค้ชต้องเข้าใจว่านี่คือตัวเขา งานที่เรามอบหมายเราอาจจะไม่กลัว แต่เขากลัว เพราะฉะนั้นเราใช้มาตรฐานเราได้ไหม ได้ เขาไม่เปลี่ยน เขาอาจจะกังวลกับผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลง หน้าที่เราก็ต้องจูงใจเชิญชวนให้เขาอยากเปลี่ยน ด้วยตัวเขาเอง Pain and Pressure ถ้าท่านใช้ pain ท่านก็ไม่ใช่โค้ช แต่ถ้าท่านใช้ pressure ท่านก็เป็น โค้ช โค้ชจะไม่ยุ่งไปที่ pain เขา โอเคไหมครับ โค้ชแค่ทำให้เขาเห็นว่าเขาอยู่กับสภาวะ ลบ เขามีเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าว่าสมมติเรา เหนื่อยมากเลยนะครับ อาจารย์มากเลย เหนื่อยกลับมาบ้าน อยากจะไปพักผ่อน ภรรยาก็บอกว่าพรุ่งนี้วันหยุดวันเสาร์ช่วย ไปเป็นเพื่อนห้างหน่อย เดินห้างหน่อย บอกอ๋อเธอไปเหอะ ห้างเราไม่อยากไป อยากจะนอนพักตื่นสายๆหน่อย บอกก็ไปได้ 10 โมงก็ได้ อยากจะตื่นสักเที่ยงเลยนะครับ พอกลับมา 5 ทุ่มแล้ว ครับ ก็เลยนั่งดูโทรทัศน์แฟนบอกอ้าวไม่ไปพักผ่อนหรอเพลียไม่ใช่เหรอ เขาบอกว่าเดี๋ยวดูโทรทัศน์แป๊บนึงนะครับ สักพักหนึ่งเพื่อนโทรมา ก่อนพรุ่งนี้ tee off ชลบุรีนะครับ 6 โมง tee off 6 โมงนะ ชลบุรี คิดว่าอาจารย์ไปไหม ไป อ้าวเมื่อกี้ยังบอกแฟนว่าจะตื่นเที่ยง ทำไมถึงไปฮะ มันมีเรื่องต้องไป มันมีเรื่องน่าสนใจต้องไป นะครับ ความเพลียความหายทันทีเลย การเจ็บป่วยของคนเราบางครั้งก็คือเราก็นึกเรื่องดีๆปุ๊บ ในช่วงนั้นก็จะหายไป ร่างกายก็ต้องรักษา แต่อารมณ์เราสามารถรักษาได้ทันที ครับ นี่คือ pain and pressure เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขาเอาชนะเรื่องพวกนี้ด้วยตัวเขาเองผ่าน process ของโค้ช สุดท้าย self development คือ staff ต้องเป็นคนพัฒนาตัวเอง ให้เชื่อคิดบวกเชื่อมั่นรับผิดชอบ เขาต้องเป็นคนพัฒนาบนความต้องการและเอาชนะอุปสรรคด้วยตัวเขาเอง นี่คือ self development โค้ชถ้าไม่สามารถทำให้เขาอยากพัฒนาตัวเอง โค้ชทำไม่สำเร็จ เขาต้องเห็นประโยชน์และอยากทำด้วยตัวเขาเองโดยเขาจะติดเรื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยๆมาแกะเขา จะเห็นว่าโค้ชไม่เกี่ยวข้องเลยลูกศรเป็นของสตาฟเท่านั้นทำให้เห็นคนละสีประมาณ ที่ผ่านมาเราไปเกี่ยวข้องกับน้องมากเกินไปไหมครับ เขาต้องดีเรื่องนี้เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใครกำหนดฮะ เรากำหนดทำไมเราไม่เอาก่อนเธอคิดว่าต้องเป็นคนเก่งต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเราเคยถามเขาแบบนี้ไหม อ้าวไม่แล้วเขาจะอยากไปไหม งั้นที่ผ่านมาความต้องการของใครครับ โดยไม่ได้ตั้งใจนะเห็นไหมฮะความตั้งใจของเราแต่เราไม่เคยทำให้เขาเป็นเจ้าของเป้าหมาย ครับได้แง่คิดกับโมเดลนี้อย่างไรครับ